สวัสดีครับ ผม Sense Araya และคุณกำลังฟัง Runaway Podcast ทำห้าสิ่งนี้ทุกวันแล้วจะพูดภาษาอังกฤษดีขึ้นได้ภายใน ห้า เดือน ต้องยอมรับครับว่าการทำงานของเราชาวออฟฟิศยิ่งโตขึ้นยิ่งอยู่ในระดับที่สูงขึ้น หลายๆคนมักจะต้องพบเจอกับชาวต่างชาติอยู่บ่อยๆ บางคนก็สื่อสารได้ดีครับ บางคนก็พอเอาตัวรอดได้ แต่ก็มีไม่น้อยที่ปิดปากสนิทเมื่อต้องเจอกับชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเพราะฟังไม่รู้เรื่องหรือฟังรู้เรื่องแต่ไม่รู้จะโต้ตอบยังไง แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าภาษาอังกฤษที่เรียนมาครับ มันไม่ตรงกับการใช้งานจริงเลย วันนี้ผมจึงอยากพาคุณหนีจากกรอบความคิดในการเรียนภาษาอังกฤษแบบเดิมๆ ที่อาจทำให้คุณไม่พัฒนาไปไหน แล้วมาเพิ่มทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษด้วยวิธีการที่เป็นธรรมชาติไปด้วยกันครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเทคนิคที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันจริงๆ ผมอยากจะขอสารภาพก่อนเลยครับว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญที่จบด้านภาษามาโดยตรง เพียงแต่ว่าผมตกผลึกวิธีการฝึกฝนภาษาอังกฤษนะครับ แบบเข้มข้นเลยมาตลอดระยะเวลา สอง ปี เพราะว่าผมได้มีโอกาสไปทำงานบริษัทหนึ่งที่มีโอกาสได้ติดต่อกับชาวต่างชาติ วันนี้ผมก็เลยจะนำเทคนิคที่ผมได้ฝึกฝนมานะครับ มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังได้นำไปปรับใช้กันครับ โอเค let's get started ข้อที่หนึ่ง ตั้งเป้าที่ความสำเร็จในกระบวนการเรียนรู้ภาษาอังกฤษไม่ใช่ที่ผลลัพธ์ การที่เราจะเก่งอะไรสักอย่างครับ โดยเฉพาะภาษา เราจำเป็นต้องฝึกฝนจนเรามีความชำนาญ ไม่มีใครเก่งอะไรได้ในวันเดียว ทุกคนต่างพัฒนาทักษะนั้นๆ ซ้ำๆทุกวัน ดังนั้นแทนที่จะเอาเวลานะครับมาตั้งเป้าว่าเราจะต้องสื่อสารกับคนต่างชาติได้รู้ในระดับไหน หรือว่าจะต้องสอบโทอีกให้ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ เราควรจะหันมาให้ความสำคัญกับการกำหนดวิธีการเข้าถึงภาษาอังกฤษได้ในแต่ละวัน เพื่อให้ทักษะภาษาอังกฤษของเรานะครับดีขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ และไม่กดดันตัวเองมากเกินไป จนทำให้เราผ่านล้มเลิกไปกลางคัน และที่สำคัญครับ สิ่งที่คุณทำมันจะต้องเป็นสิ่งที่ทำได้จริงในความถี่ที่เหมาะสม เช่น คุณอาจจะกำหนดให้ตัวเองนะครับ อ่านบทความภาษาอังกฤษแบบสั้นๆ วันละหนึ่งบทความ เป้าหมายของคุณจึงไม่ใช่ว่าคุณจะต้องสอบโทอีกได้คะแนนเท่าไหร่ แต่เป้าหมายที่แท้จริงของคุณก็คือ คุณจะต้องอ่านภาษาอังกฤษให้ได้หนึ่งบทความต่อหนึ่งวันครับ หรือถ้าคุณชอบฟังพอดแคสต์ครับ คุณก็อาจจะเปลี่ยนมาฟังพอดแคสต์หรือว่าดูวิดีโอการสอนภาษาอังกฤษโดยชาวต่างชาติบ้างนะครับ พยายามทำให้การเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายๆในชีวิตคุณ แต่คุณสามารถทำมันสำเร็จได้ในทุกวัน ข้อสองครับ ให้ความสำคัญกับการออกเสียง แม้ว่าเราจะรู้คำศัพท์มากมายครับ แต่หลายครั้งเราก็ไม่รู้วิธีการออกเสียงที่ถูกต้อง ถ้าเราพูดออกไปด้วยการออกเสียงที่ผิดๆนะครับ ก็จะทำให้คู่สนทนาเนี่ยเข้าใจได้ยากหรืออาจจะเข้าใจได้ผิดไปเลย หรือถ้าเราไม่รู้วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องเนี่ย เวลาต่างชาติพูดมาเนี่ย เราก็อาจจะฟังไม่ออก แม้ว่าคำนั้นนะเป็นคำที่ถ้าเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราสามารถอ่านออกแล้วก็เข้าใจได้ ดังนั้นการรู้แค่คำศัพท์นะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเราไม่ได้ออกเสียง หรือเข้าใจวิธีการออกเสียงที่ถูกต้อง จริงๆไม่จำเป็นจะต้องออกเสียงให้ได้เท่ากับ native speaker หรือว่าเจ้าของภาษานะครับ แต่ว่าเราควรรู้ว่าจริงๆแล้วคำในภาษาอังกฤษแต่ละคำเนี่ยออกเสียงยังไง อย่างเช่น victory นะครับ เราควรออกเสียงว่า victory นะครับ ไม่ใช่ victory หรือ restaurant นะครับ เราอาจจะต้องออกเสียงว่า restaurant นะครับ อาจจะรวบคำนะครับ วิธีการก็ลองดูนะครับใน YouTube น่าจะมีวิธีการสอนอยู่ มีครั้งหนึ่งครับ ผมพยายามสื่อสารกับเพื่อนที่เป็นคนฮาวาย ตอนนั้นผมพยายามสื่อสารคุยกับเขาเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว และตอนนั้นผมก็ได้พูดคำว่า traveling ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจว่าอะไรคือ traveling traveling จนเราเช็คการออกเสียงกันไปกันมา จริงๆผมควรจะต้องออกว่า traveling ประมาณนี้ครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่การออกเสียงประมาณนี้ เพราะฉะนั้นน่ะเราควรจะต้องพยายามฝึกให้เราออกเสียงเนี่ยใกล้เคียงกับรูปแบบการออกเสียงที่ชาวต่างชาติออกเสียงจริงๆนะครับ การออกเสียงให้ถูกต้องนะครับ จะช่วยให้คุณสามารถเข้าใจภาษาของเจ้าของภาษาได้ดีขึ้น และทำให้คุณสื่อสารได้อย่างน่าฟัง และสร้างความเข้าใจให้กับคู่สนทนามากยิ่งขึ้น แม้คุณจะมี accent ที่เป็นแบบของคนไทยครับ ก็ไม่ต้องกังวลไป ตราบใดที่คู่สนทนาของคุณเข้าใจว่าคุณกำลังอยากจะบอกอะไร นั่นก็ถือว่าเป็นการสื่อสารที่สำเร็จผลแล้วครับ ข้อสามครับ สร้างความเคยชินในการใช้ภาษาอังกฤษ ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับ เราจะต้องทำความเคยชินให้กับการใช้งานภาษาอังกฤษให้มันดีมากขึ้น ลองนิยามสิ่งต่างๆ รอบตัวเป็นภาษาอังกฤษดู หรือว่าลองพูดประโยคภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันดูบ้าง อาจจะกับเพื่อน หรือว่าพูดคนเดียวก็ได้ครับ จริงๆก็อาจจะดูบ้าแต่ผมก็พูดภาษาอังกฤษคนเดียวบ่อยๆ ลองจำลองสถานการณ์ขึ้นมาในหัว แล้วก็คิดหาคำพูดประโยคตอบโต้ออกไปนะครับ หรือว่าถ้าการพูดคนเดียวมันยาก ผมแนะนำให้ลองฟังคลิปนะครับ ดูหนังเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ลองพูดตามเจ้าของภาษาดู วิธีการนี้จะเป็นการฝึกให้คุณคุ้นชินกับการใช้ภาษาอังกฤษที่สำคัญ ยังถือเป็นการฝึกกล้ามเนื้อปากได้ดีอีกด้วย ข้อที่สี่ครับ สร้างสถานการณ์ที่มันบังคับให้ตัวคุณเนี่ยได้สื่อสารภาษาอังกฤษ ไม่มีทางเลยครับที่เราจะเก่งอะไรโดยที่เราไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริง การลงมือทำจริงจะทำให้เรารู้ว่าเราพลาดอะไร เราไม่ถนัดตรงไหน ไม่เก่งตรงไหน หรือจริงๆแล้วเราไม่รู้อะไร ดังนั้นแล้วบางครั้งครับ เราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราเนี่ยต้องพยายามเอาตัวรอด ถ้ามีโอกาสนะครับ ลองเอาตัวเองไปเจอกับคนต่างชาติ หรือหากิจกรรมที่ได้ร่วมทำกับคนต่างชาติดู แต่ถ้าคุณไม่ได้สามารถหรือว่ามีข้อจำกัดในการที่จะไปเจอกับชาวต่างชาติหรือไปอยู่ต่างประเทศนะครับ ผมขอแนะนำให้ลองเรียนภาษาอังกฤษแบบออนไลน์ดู อย่างผมเองเนี่ยครับก็เรียนมาก่อนจนภาษาอังกฤษของผมเนี่ยมันพัฒนาขึ้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ผมอยากยกตัวอย่างเว็บไซต์ที่ผมเรียนนะครับ ก็คือ Engoo Platform นั่นเองครับ เอ่อ เป็นแพลตฟอร์มเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ ที่ทำให้คุณเนี่ยได้เลือกเวลาเรียนก็ได้ เลือกอาจารย์ก็ได้นะครับ รับรองว่าการได้สื่อสารกับครูต่างชาติจาก Engoo เนี่ยจะไม่ทำให้คุณกดดันขนาดนั้นแน่นอน ข้อที่ห้าครับทำความเข้าใจวลีสำนวนคำศัพท์ที่แปลกหูแปลกตาแล้วนำมาปรับใช้ทันที ยิ่งรู้คำศัพท์มากรู้สำนวนหรือวลีต่างๆมากขึ้นครับเราก็จะยิ่งเข้าใจและสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นแต่ต้องเข้าใจก่อนครับว่าบริบทของภาษาอังกฤษและภาษาไทยเนี่ยบางครั้งก็มีความแตกต่างกันแบบคนละขั้ว ภาษาอังกฤษพูดแบบนี้พอแปลเป็นไทยอาจจะได้อีกความหมายหนึ่ง เราจึงไม่สามารถแปลภาษาอังกฤษแบบคำต่อคำได้ครับหรือนำคำนั้นเนี่ยมาพูดได้ทันที สิ่งที่เราควรทำเวลาเราเจอคำศัพท์สำนวนหรือวลีที่มันแปลกหูแปลกตาเนี่ย เราควรจะหยิบมาทำความเข้าใจก่อนแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ให้มันใกล้เคียงกับสถานการณ์ที่เราได้รับรู้คำคำนั้นมาการทำแบบนี้ครับจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นกว่าที่เราไปท่องจำคำศัพท์หรือวลีต่างๆมาครับ และนี่ก็คือแนวทางในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับที่ผมศึกษามาเองแล้วก็ได้ตกผลึกมานะครับหวังว่าจะช่วยพัฒนาภาษาอังกฤษของคุณได้ดีขึ้นโดยเร็ววันนี้และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย see you next time.